พออยู่พอกินกับที่ดินบสก. บสก.สนับสนุนการทำกินตามแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่ภายใต้แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง
คุณผู้ชมคะพออยู่พอกินกับที่ดินบสก.วันนี้นะคะก็ยังคงอยู่ที่แปลงสาธิตของบสก.ค่ะถนนรามคำแหงค่ะแปลงสาธิตแห่งนี้นะคะทำเกษตรตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่ค่ะวันนี้เนี่ยเราก็ จะมาทำเมนูสุขภาพอีกอย่างหนึ่งค่ะเดี๋ยวเรามาเก็บมะระกันนะคะ
Something heavenly led me to you. Look at the sky, it's the color of love.
ครับสวัสดีครับคุณก๊อต
สวัสดีค่ะคุณบรรยงสวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่ครับสวัสดีครับ ครับ
แอบมาเด็ดมะระ
สวยไหมครับ
สวยค่ะลูกใหญ่มาก
สวยนะโอ้ลูกโตครับ
มะระเนี่ยปลูกยากไหมคะ
ง่ายครับ
ค่ะ
ก็ใช้เมล็ดแต่ต้องทำค้างให้มันนะฮะ
อ๋ออย่างนี้ใช่ไหมคะ
มะระคง ครับทำยกค้างให้มันแล้วให้มันไต่
ค่ะ ค่ะ
ประมาณเดือนครึ่งก็จะเริ่มติดผล
เห็นว่าสรรพคุณเนี่ยมากมายเลยมีประโยชน์ยังไงคะมะระ
เรื่องของระบบย่อยอาหาร
ค่ะ
ครับเวลาเราทานแกงจืดมะระเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราชื่นใจ
ชื่นใจ
อยากทานข้าวได้ที่สำคัญคือลดน้ำตาลในเลือด
อ๋อดีเลยค่ะดีต่อสุขภาพ
ครับอันนี้ข้อดีที่สุดของมะระครับ
ค่ะ แล้ววันนี้เนี่ยจะโชว์ฝีมือมะระผัดไข่ไหมคะ
ทำได้ครับ
ทำได้นะคะโอเคค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้คุณบรรยงนะคะ
ได้ครับ
จะทำเมนูอีกเมนูหนึ่งค่ะมะระผัดไข่นะคะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
For me, I swear the whole world could feel my heartbeat when I lay eyes on you.
อันนี้เป็นมะระที่เราไปเก็บมาเมื่อสักครู่นะครับก็มาฝานแล้วก็ควักไส้ออก
ค่ะ ค่ะ
ครับก็จะได้เป็นมะระ ชิ้นแบบนี้แบบฝานบางๆ
ค่ะ ค่ะก็เป็นชิ้นอย่างนี้
ก็ ขมเราก็มีวิธีลดความขมมัน
ค่ะ
นะโดยเอาไปคลุกเกลือ
ไปคลุกเกลือ
คลุกกับเกลือป่น
ค่ะ
ครับเกลือป่นมันจะทำให้
ค่ะ
น้ำในมะระนี่ออกมา
ไปคลุกก่อนแล้วก็ล้างเกลือออกอันนี้คือมันจะลดความขมใช่ไหมคะ
จะเค็ม ครับ
เอาค่ะเริ่มเลย
ก็ใส่น้ำมันนะครับ
ค่ะ
รอน้ำมันร้อนนิดนึงนะครับก็ใส่กระเทียมไป
กระเทียม
ก็ทำให้มันหอมนิดนึงนะครับ
ทำให้หอมก่อน
ก็ ใส่มะระครับ
ใส่มะระอันนี้นะคะที่เราไปล้างเกลือไว้แล้วนะคะ
ครับคลุกให้เข้ากันนะครับ
ค่ะ
เห็นว่าสีใช้ได้เลยนะ
สีค่ะแบบเขียวเลยนะคะจากนั้น
เขียวดี ก็ใส่ไข่นะครับ
ใส่ไข่ค่ะเข้าไปเลยใช่ไหมคะโอ้
อันนี้ปรุงรสนะครับ
หลังนี้เป็นปรุงรสค่ะอันนี้เป็น
ก็จะมาซีอิ๊วขาวนะครับซีอิ๊วขาว
อันไหนกันคะซีอิ๊วขาวก่อนค่ะ แล้วก็ตามด้วย
ตามด้วยน้ำมันหอย
น้ำมันหอยค่ะ
อันนี้ทำให้รสชาติดีขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใส่น้ำตาลนิดหน่อยพอ
น้ำตาลนิดนึงค่ะ
เสร็จแล้วคลุกให้เข้ากันนะครับ
ค่ะ ง่ายมากเลยนะคะเมนูนี้ ไปเด็ดมะระที่แปลงเรา แล้วก็ไปหยิบไข่มา1ใบ
ครับ
ถ้าอยู่2คนก็ต้อง2 ใบ
สองใบครับงั้นไม่พอกิน
<laughs> ค่ะแล้วก็มาผัดนะคะทำปลูกเองใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็มาทำกับข้าวเองทานกันเองเลย
ครับ จะอร่อยกว่าที่ซื้อมาทาน
ใช่ไหมคะอร่อยกว่าแน่นอน
นี่เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วใส่จาน
โรยพริกไทยนิดหน่อยนะฮะ
พริกไทยนิดหน่อยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะมะระผัดไข่เห็นหน้าตาน่าทานแบบนี้นะคะยังเชื่อไม่ได้ใช่ไหมคะ
ต้องลองชิมครับ
ต้องชิมค่ะ นี่นะคะ ไม่มีรสชาติขมเลยค่ะแล้วก็กลมกล่อมเข้ากันมากนะคะคุณผู้ชมลองมาทำทานง่ายๆได้นะคะแล้วก็มะระเนี่ยอย่างที่คุณบรรยงเคยบอกไปว่า สรรพคุณมากมายเลย
ครับมีสารอาหารมากมายแล้วยังช่วยลดน้ำตาลในเลือด
โหอันนี้สำคัญ
สำคัญ
นอกจากนั้นแล้วนะคะพืชผักสมุนไพรชนิดอื่นๆเนี่ยก็สามารถดูได้ค่ะในหนังสือการแพทย์แผนไทยกับการดูแลสุขภาพค่ะวันนี้เรามาแจกคุณผู้ชม5เล่มด้วยกัน
ครับ
แต่เราต้องมีเงื่อนไขหน่อยดีไหมคะ
เป็นคำถามก็ดี
ได้ค่ะเป็นคำถามว่าอะไรดีคะ
เมื่อกี้ที่ทำเนี่ยมะระมันจะขม
ค่ะ
ก็มีวิธีลดขมโดยคลุกกับอะไร
การลดขมของมะระ
ลดขมของมะระ ใช้อะไรคลุก
ใช้อะไรคลุกแต่ลองตอบเข้ามาดูนะคะ5ท่านค่ะจะได้รับหนังสือเล่มนี้นะคะตอบเข้ามาที่ saturdaytalk@hotmail.com ค่ะหรือ 422-1980 ก็ได้ค่ะผู้โชคดีรับไปเลยค่ะ5รางวัลค่ะคุณบรรยงค่ะถ้า คุณผู้ชมอยากเป็นเจ้าของที่ดินทำกินง่ายๆแบบนี้ค่ะตอนนี้เนี่ยบสก.มีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะ
ครับถ้าซื้อที่ดินในโครงการพออยู่พอกินกับที่ดินบสกนะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้เราลดให้ 5% จากราคาพิเศษอีกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ค่าโอนไม่ต้องเสีย
ฟรี
ค่าภาษีไม่ต้องเสียครับ
ค่ะและ
ก็สนใจติดต่อได้นะครับที่บสก
ค่ะ ค่ะ
เว็บไซต์ก็มีนะครับ www.bam.co.th ครับ
ค่ะ
หรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ 026300700
ก็มาดูได้2ทางหรือเข้าไปชมที่แปลงสาธิตได้ไหมคะ
ได้ครับเรามีตอนนี้มีต่างจังหวัดก็มี
พร้อมแล้วทั่วประเทศ
พร้อม 24 แห่งครับติดต่อได้ที่ทุกสำนักงานครับ
24แห่งทั่วประเทศ อ๋อค่ะเห็นไหมคะว่าเป็นเจ้าของที่ดินทำกินง่ายๆเลยค่ะและทางบสก.เนี่ยยังจะให้คำแนะนำในการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ด้วย
ครับเรามีผู้มีความรู้นะครับติดต่อมาให้แล้วก็ให้คำแนะนำได้จะแบ่งพื้นที่อย่างไรปลูกผักอะไรเหมาะสม
ค่ะ ค่ะ วันนี้คุณบรรยงยังมีโปรโมชั่นพิเศษมามอบให้กับท่านผู้ชมรายการของเราอีกด้วยค่ะ
เราให้ผู้ชม5รางวัลนะครับ
5 รางวัลทำอะไรคะ
ที่มาเก็บผักพืชผลในแปลงสาธิต
มาเก็บมะระฟักน้ำเต้าผักชีคะน้า
น้ำเต้ากะเพราผักคะน้ากวางตุ้ง เยอะครับ
ได้เลย
ประมาณ100 ชนิดได้ครับในนี้ครับ
100 ชนิดค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้คุณบรรยงใจดีนะคะให้5รางวัลสำหรับ5ท่านค่ะเพียงแค่พิมพ์คำว่าพออยู่พอกินกับที่ดินบสก.นะคะเข้ามาที่ saturdaytalk@hotmail.com หรือว่า SMS ก็ได้ค่ะ 4221980 นะคะผู้โชคดี5ท่านคุณบรรยงจะเอารถไปรับเลยค่ะแล้วมาเก็บผัก100 กว่าชนิดที่นี่เลยนี่ไหมคะนะคะรีบๆส่งกันเข้ามานะคะวันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนดีกว่านะคะ
ได้ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะคุณบรรยงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โครงการพออยู่พอกินกับที่ดินบสก.รอคุณอยู่ทั่วไทยแล้ววันนี้ บสก.องค์กรไทยเพื่อ